เปลี่ยนอารมณ์มาดูเรื่องราวดีๆนะคะ อยากเชิญชวนมาร่วมกิจกรรมกันค่ะ สยาม Discovery นะคะหนึ่งใน Global Destination ซึ่งสนับสนุนและส่งเสริมงานคิดค้นและดีไซน์ เชิงสร้างสรรค์มาอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำเสนอประสบการณ์เหนือระดับให้กับลูกค้าทั้งชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่จะมาเยือนร่วมกับ Club 21 ของประเทศไทยนะคะ เปิดโอกาสให้ทุกคนมาร่วมสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษค่ะ ในงานอีเวนต์เต็มรูปแบบนะคะของอิเซมิยาเกะครั้งแรกในเอเชียณสยาม Discovery ซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่แบรนด์ระดับโลกเลือกประเทศไทย แล้วก็สยาม Discovery ค่ะ งานนี้นะคะจัดขึ้นภายในงานจะมีการพบกับปรัชญาด้านการออกแบบผ่าน 4 โซนด้วยกัน โซนที่ 1นำเสนอเรื่องราวความเป็นมาของแบรนด์และปรัชญาในการออกแบบ โดยผู้เข้าชมจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมถึงแบรนด์อิเซมิยาเกะนี้นะคะ โซนที่ 2 จะเป็นการแสดงกระเป๋าซีรีส์ Lucent ซึ่งเป็นซีรีส์ original เลยค่ะในเฉดสีต่างๆ มากกว่า 245 เฉดสี ส่วนโซนที่ 3 นะคะนำเสนอกระเป๋าในซีรีส์ต่างๆของทางแบรนด์ โดยเฉพาะซีรีส์ที่โดดเด่นแล้วก็ได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เข้าชมได้ศึกษาและสัมผัสกับวัสดุที่ถูกนำมาใช้ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการในการออกแบบที่เต็มไปด้วยรายละเอียดและเทคนิคพิเศษ โซนที่ 4 นะคะเป็นพื้นที่จำหน่ายสินค้าซีรีส์ Lucent Boxy ค่ะ ที่เปิดตัวเป็นครั้งแรกในประเทศไทย โดยที่นำเอากระเป๋ารุ่นยอดฮิตของทางแบรนด์นะคะ อย่างรุ่น Lucent มาเป็นดีไซน์ เป็นไซส์มินิด้วยค่ะ มีทั้งหมด 6 สีคลาสสิกนะคะ แล้วก็ 8 สี Exclusive เฉพาะประเทศไทยที่สยาม Discovery เท่านั้นค่ะ สามารถมาร่วมกิจกรรมได้นะคะ แล้วฟรีด้วยค่ะ Discovery Plaza สยาม Discovery ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 2 เมษายนค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวพักกันครู่เดียวช่วงหน้า